ปอนด์ยกแรกเริ่มแล้วครับ
อ่ะ ติดตามนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกกุ้งเมืองเพชรนะครับมาถอดมงคลให้กับกาก้าพลิกชนะทางด้านของเพชรโฟกัส หรือว่าโฟกัสแอดสันป่าตองไปแล้วนะครับ ก็ รณชัยก็ซ้อมอยู่ที่เดียวกับกาก้านะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายแปะมีนบุรีนะครับหรือว่าเพชรสิริเยี่ยมเดิมนะครับอยู่ในซอยนวลจันทร์ครับ อยู่ในซอยนวลจันทร์นะครับ เอาละครับ ปาดหัวตัวเท่าเลยครับทางด้านของโยธินล่าสุดนี่เพิ่งจะไปร่วมการแข่งขันนะครับมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่ดูไบมาใช่ไหม
ใช่ครับ
รายการเดียวกับทางด้านของกัปปิตันนั่นแหละ
ผลงานทั้งคู่นี้สวยสดงดงามนะครับรณชัยล่าสุดชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งครับส่วนโยธินล่าสุดก็ชนะสมิงดำฉออาจารบุญไว้ครับ สุดยอดครับทั้งคู่ครับกางเกงสีแดงนี่ยอดฝีมือครับส่วนกางเกงสีน้ำเงินนี่เหนียวหนึบเลยครับประเภทจับได้เกาะได้นี่เขาบอกว่าถ้าฟ้าไม่ร้องไม่ปล่อยเลยครับพี่แจ๊ด
เดี๋ยวดูนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับทางด้านของรณชัยก็ถือว่าหัวแถวเหมือนกันนะครับในสังกัดของศึกเกียรติเพชรแหละครับ ของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับหมัด 1-2 มา ยืนกันใกล้ๆครับ นี่ระดับแถวหน้าทั้งนั้นนะครับ คู่มวยที่ทำการแข่งขันในวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ โปรโมเตอร์ไม่มีสิทธิ์ได้ประกบแม้แต่คู่เดียวเลยครับ
หลายต่อหลายคู่นี้เป็นคู่ในฝันที่ไม่คิดครับว่า ในชีวิตเรานี่จะได้เจอกันครับวันนี้อยู่มวยจัดให้ครับ ยกแรกนะครับ ดูรูปร่างช่วงชกนี่ถือว่าใกล้เคียงครับเป็นนักชกที่รูปร่างสวยทั้งคู่เลยนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์นี่แถวแนวหน้ามาแล้วครับมา เป็นมวยซ้ายที่ต่อยหมัดฮุกขวาได้ดีนะครับรณชัย
นั่นแหละครับโยธินครับ รุ่นพี่กระดูกดีแล้วครับผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะนะครับ นักชกดังๆเรียกว่าปะทะมาหมดแล้วครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาครับแยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์ฟูนะครับ ทางด้านของโยธินครับเนี่ยครับศอกขวาหน้าครับนำเข้าไป วงในตั้งแขนกดแขนเอาไว้ครับ
วันนี้ได้ดูคู่มวยต่างศึกหลายคู่เลยนะครับคู่ต่อไปก็คมเพชรเจอธงน้อยครับ ลำน้ำมูลฟลุกน้อยครับนี่ต่างศึกทั้งสิ้นเลยนะครับ ติดตามกันครับ ตีได้ไม่ได้ครับคำถามเกิดขึ้นในใจแฟนมวยแน่นอนครับ หมัดซ้ายตรงๆครับ ต้องมาดูครับว่าคู่นี้นี่แหมใครจะชกในแผนของตัวเองได้ดีกว่ากันนะครับกางเกงสีแดงแน่นอนครับว่าต้องสู้ในฉบับของฝีมือครับส่วนน้ำเงินนี่ต้องสู้ในวงในครับ
เอาละครับทีบเอาไว้ครับทางด้านของรณชัย ทางด้านของโยธินครับค่อยๆขยับเข้าหาแล้วครับ อย่างที่ทุกท่านทราบครับโยธินนั้น เครื่องหมายการค้านะครับ อยู่ที่วงในแล้วครับทีบเอาไว้ครับทำลายจังหวะแล้วครับนิดเดียวครับมาแล้วครับหมดยกที่6ปอนด์เท่ากันนะครับปาดหัวตัวเท่าแล้วครับ รณชัยกับโยธินนะครับ แดงนั้น25น้ำเงินนี้30แล้วครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งคู่นะครับ ที่ผ่านมาคู่นี้ ต่อยรายการใหญ่ๆนี่คู่เอกคู่ไฮไลท์ตลอดนะครับแต่วันนี้มีสิทธิ์แค่เพียงคู่3ของรายการเท่านั้นแหละครับ ทางด้านของโยธินก็ล่าสุด สยบสมิงดำนะครับ สยบสมิงดำชออจลบุญเลยครับ
แต่วันนี้เราเห็นโยธินนี่เดินเกมเร็วนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นพยายามเลื้อยนี่ในช่วงปลายๆครับวันนี้ยก2นี่เริ่มจะเปิดเกมแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแผนที่วางไว้ครับเพราะว่าถ้าไปยืนคุยกับรณชัยนี่ไม่ใช่งานง่ายเลยครับที่จะมาไล่ในช่วงท้ายๆครับ ยก2เราเริ่มจะเห็นอาวุธแล้วนะครับ รณชัยครับปักหลักใกล้ๆครับ ไม่หนีมากด้วยนะครับรอให้โยธินออกทีทำลายจังหวะไว้ก่อนครับ มาดูแฟนมวยครับ background ด้านหลังนะครับวันนี้ต้องบอกว่าหนาตาจริงๆครับ หลายท่านครับไม่ได้มาเวทีนานแล้วครับวันนี้ก็มารับชมมวยครับในศึกยูมวยนัดการกุศลของเราครับ
นั่นแหละครับ ใครที่อยู่ในสนามนะครับวันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านแหละครับน่าจะบันทึกไว้ในความทรงจำไปตลอดชีวิตแหละครับ ครั้งหนึ่งที่ได้มา ร่วมนะครับ สร้างตำนานกับรายการนัดยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนนะครับ เดินต่อครับทางด้านของโยธิน ถีบนำเข้าไปครับ แม่เนี่ยครับขวาหน้าแล้วครับทางด้านของรณชัยครับ ขวาหน้าซ้ายหลังวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ เอาแล้วครับโยธินครับ ยังไม่ขึ้นคอนะครับโยธินยังไม่ขึ้นคอครับ
วันนี้รณชัยนี่มาตั้งแขนสู้ด้วยนะครับ น่าจะเป็นแผนที่ทางทีมงานครับพี่แป๊ะมินบุรีว้าวโอ้โหเอาละครับว่ามีจังหวะบวกหมัดกันเหมือนกันครับ วันนี้โยธินมาหลากหลายครับไม่ได้มีแต่เข่านะครับวันนี้มีหมัดรอที่จะบวกด้วยครับ
นั่นแหละครับ จังหวะแรกนี่ขยับหลอกก่อนครับทางด้านของรณชัยครับ ครบเครื่องหลากหลายแล้วครับเอาละครับวงในตั้งแขนเอาไว้เข้าซ้ายครับชิงออกก่อนแล้วครับ โยธินครับ นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะครับใจเย็นมากๆครับนู่นแหละครับท้ายๆเลยครับ
มีหมัดเขี่ยล่างครับรณชัย วันนี้นี่ครับพยายามจะเสริมมาหลายอย่างหน่อยครับเจอกับรุ่นพี่ประสบการณ์สูงเลยครับ นักชกที่เจอกับโยธินนี่ใจไม่ถึงไม่แกร่งจริงผ่านรุ่นพี่ยากจริงๆครับ
นั่นแหละครับตั้งแขนรอไว้เลยนะครับ รณชัยเหมือนจะรู้เลยครับ อย่างนะครับทางด้านของโยธิน ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับบนเวทีผู้ชี้ขาดปรีชาสาวิกันนะครับหมดยกแล้วครับโดนจับคอได้แล้วนะครับทางด้านของรณชัยน่าสนใจแล้วครับเกมต่อจากนี้ไปครับ
วัดเลยนะครับ สุดยอดฝีมือหรือจะเป็นสุดยอดมวยเข่าครับดักแทงมีหมัดว่าวันนี้มีศอกหลากหลายเลยนะครับโยธินขึ้นคอได้ไหมครับตีได้ไหม ยังเกาะไม่ได้ยังมัดคอไม่ได้นะครับโยธิน
โยธินใจเย็นมากนะครับเอาละครับแยกเขี้ยวตีหน้ายักษ์เดินต่อครับอาวุธไม่เยอะเลยครับทางด้านของโยธินครับ เนี่ยครับรณชัย สายธรรมชาติอยู่แล้วนะครับถีบขวาไว้ครับ เอาละครับแข้งซ้ายครับเตะแล้วดันออกไปสลับขาล่อหลอกถีบขวาครับ
คู่นี้นี่ได้ดูสุดยอดมวยบู๊กับมวยบุญเลยนะครับ มันใกล้เชือกใกล้มุมไปนิดนึงครับกรรมการปรีชาดึงทั้งคู่มาครับเดินต่อแน่นอนครับโยธิน ยกนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าจังหวะเดินเร็วของโยธินเป็นยังไงครับ
นั่นแหละครับแข้งซ้ายครับ กว่าจะคว้าดอกคอได้กว่าจะฉวยคอได้นะครับโดนแข้งซ้ายก่อนแล้วครับดูนะครับรณชัยยังตั้งแขนได้ดีอยู่ครับรณชัยดันออกไปแข้งซ้ายหมัดซ้ายหมัด 1-2 มา
เจอกับโยธินนี่แขนไม่แข็งแรงเล่นเวทน้อยไม่ได้ครับแข้งขวาเอามาลื่นเสียจังหวะนิดนึงครับ โยธินประกบในติดตัวพยายามจะตีครับ ขึ้นคอได้ไหมครับถ้าขึ้นไม่ได้ก็ยังตีได้อยู่นะครับตั้งแขนยัดเข่าคืนไปครับ อู้มีศอกด้วยครับว่าเอาละครับมีอาวุธลับด้วยนะครับโยธิน
น่าสนใจครับนั่นแหละครับ เริ่มทีขึ้นเลยครับศอกขวามาแล้วครับรณชัยคืนด้วยศอกซ้ายครับ โอ้โห สัญญาณอันตรายของทั้งคู่มาแล้วครับ
เชื่อว่าคู่นี้มีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่จะเกิดบาดแผลแตกครับ โอ้โหศอกเมื่อสักครู่นี่มาโดนกันไปเต็มๆนะครับ รณชัยไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับรู้พิษสงของโยธินดีครับโยธินพยายามจะตัดเวทีให้แคบเลื้อยครับเลื้อยคออยู่ไหนครับเด้งซ้ายไปครับมีศอกครับโอ้โหตอนนี้เหมือนเห็นเลือดแล้วด้วยครับ
เลือดมาแล้วนะครับเลือดมาแล้วครับแต่ว่าแตกตรงไหนยังไม่เห็นแผลนะครับ เลือดนี่ไหลซิบๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมในสนามตอนนี้ยืนกันหมดแล้วครับ บรรยากาศเริ่มมาโอ้โหเนี่ยครับแตกแล้วครับโยธินครับเปลือกตาไปแล้วครับโดนศอกซ้ายในยกที่ผ่านมาครับแตกที่บริเวณเปลือกตาแล้วครับ
ยกที่สี่ Round four
น่าสนใจครับ ยกนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับโยธินเกาะได้หรือไม่ได้
แฟนมวยในสนามนี่ไม่มีใครนั่งเลยครับ ยืนทุกยกเอาละครับยกนี้ว่ากันว่าเป็นยกที่เก่งที่สุดของโยธินครับเลื้อยเก่งยกนี้ครับเลื้อยได้ไม่ได้มัดคอได้ไม่ได้ครับ
อย่ากระพริบตานะครับ เอาละครับถึงตัวแล้วครับ โอ้ยโดนหักเททิ้งลงไปครับเสียท่าแล้วก็เสียรังวัดครับ โอ้โหลุกขึ้นมาเดินต่อแล้วครับ อย่างที่ออสเรียนไปนะครับว่ายกนี้คือยกที่เก่งยกที่ดีของโยธินครับแต่ว่าเอาละครับยังคว้าไม่ได้ครับ ผ่านไปเกือบจะ1 นาทีแล้วนะครับ
วันนี้รณชัยนี่มาตั้งแขนครับรู้ดีครับเป็นแผนที่เตรียมมาเอาเลยครับมาเริ่มจะมัดเริ่มจะจับได้แล้วครับนี่แหละครับนี่แหละครับโยธินแม่ถ้าจับได้น่ากลัวเลยครับ
เอาละครับ ดูที่แขนขวาครับกรรมการแยกออกมาบนเวทีครับกรรมการผู้ชี้ขาดปรีชาสาวิกันนะครับดันออกไป แข้งซ้ายเตะแล้วตั้งอุ้ยศอกซ้ายมาโอ้โห เข้มข้นเร้าใจแล้วนะครับ
อาวุธมาเต็มรูปแบบเลยนะครับยกนี้ยกที่4ครับผ่านไปครึ่งยกนาทีครึ่งครับตั้งแขนครับยัดเข่าแทงคืนไปครับ ไม่มีใครยอมใครนี่แหละครับเสน่ห์ของมวยต่างศึกต่างสายครับ
เดินต่อครับโยธินรณชัยตั้งเอาไว้ขวางหน้าดันออกไปครับ โยธิน เนี่ยครับยังคว้าไม่ได้เข้าขวายัดจึกเข้าไป โอ้โหสุดๆแล้วนะครับ สุดๆแล้วครับ ตามต่อครับ
กระโดดมาครับแต่ว่าโดนแข้งซ้าย วงในครับตีมาตื้อไปเรื่อยครับ เช้าถึงเย็นถึงอยู่แล้วครับโยธินอยู่ห่างไม่ได้นะครับเอ้าแข้งคนละทีครับวงในครับมาบิด มีเหลี่ยมถีบไว้ก่อนด้วยครับเดินเร็วนะครับโยธิน
นั่นแหละครับติดถึงตัวแล้วครับเข่าซ้ายครับ ลัดล็อกสบายแรงเข่าขวาครับ เรียกว่ายกนี้กระตือรือร้นเป็นพิเศษแล้วครับทางด้านของโยธินครับ อย่างที่เรียนไปครับว่าเป็นยกที่เขาเก่งเป็นยกที่ดีที่สุดของเขาแต่ว่าจะดีหรือไม่ต้องตามครับ
มาบีบหัวใจครับเชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านนี่มาตอนนี้ก็ยังมองไม่ออกนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือ หาจังหวะอยู่ครับอ้าวซ้ายครับของรณชัยโยธินมายกบังได้ครับพยายามจะผายมือบอกว่าไม่มีอะไรครับ
นั่นแหละครับ เข้าซ้ายแล้วก็พลิกออกมาครับทางด้านของรณชัยครับน้องไม่กลัวพี่เลยครับ แข้งขวาทางด้านของโยธินครับ เอาละครับแข้งซ้ายติดบังรณชัย
นี่แหละครับซ้ายครับมาซ้ายโมจิซ้ายยาวครับยัดเข่าไปทีหนึ่งครับโยธิน โอ้โหคู่นี้ อ้าวขยับครับหาช่องครับโยธินแข้งขวาไปครับ หมดยกที่4ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอัน5ครับทั้งนักมวยทั้งทีมงานพี่เลี้ยงแล้วก็แฟนมวยครับนี่ครับมาแล้วครับมามีสงครามประสาทด้วยครับต่างฝ่ายต่างกวักมือครับบอกเข้ามาครับเข้ามาครับ
เอาอีกแล้วครับ เล่นสงครามจิตวิทยากันอีกแล้วครับเอาละครับทางด้านของรณชัยขยับ มีจังหวะไม้แข้งซ้ายป้างเข้าไป โยธินครับ ทดสอบเกมรับของโยธินบ้างรณชัยแข้งซ้ายแข้งซ้าย
เวลายังเหลือเยอะนะครับอยากจะทำอะไรต้องรีบทำครับ เวลายังเหลืออีก2นาทีเศษๆเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็น่าจะมีความกดดันพอสมควรนะครับ
เอาละครับ ชูไม้ชูมือชูกำปั้นครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับเช็คเรตติ้งของตัวเองแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแหละครับเป็นผู้พิจารณานะครับ โอ้โหน่าเสียดายครับน่าเสียดายเวลาที่มันผ่านไปจริงๆนะครับ โอ้โหแล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะครับแบบนี้ครับ
มาแล้วก็ต้องเรียนย้ำกับ ทีมงานนักมวยนะครับ ใครดูไลฟ์สดอยู่นะครับเผื่ออยู่ในห้องแต่งตัวนะครับผู้ดูเดือนมีเงินรางวัลพิเศษด้วยนะครับ กรรมการปรีชาบอกว่าขออีกหน่อยครับ ขออีกหน่อยแต่ว่าทั้งคู่เหมือนจะ ไม่กล้าแล้วนะครับไม่กล้าที่จะผีผลามครับ
นั่นแหละครับกดดันแล้วนะครับ เอาละครับรณชัยก็มั่นใจในผลงานของตัวเองครับโยธินก็มั่นใจในผลงานของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ยืนกันคนละฟากฝั่งแล้วครับเวลานี้ครับ นั่นแหละครับ เช็คเรตติ้งจาก FC ครับทั้งที่อยู่ขอบเวทีแล้วก็อยู่ด้านบนแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมคิดอย่างไรครับ กับคู่นี้กับยกนี้เลยครับ
เชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านน่าจะเสียงแตกครับ เชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านน่าจะเสียงแตกครับ ชอบแบบไหนครับ ชอบฝีมือของรณชัยหรือชอบเหนียวเหนียว ของโยธินครับ วันนี้ แขกโค้งไปหน่อยนะครับบริเวณเปลือกตาด้านขวานะครับมีแผลแตก ยิ้มมั่นใจทั้งคู่นะครับ แบบนี้คงจะต้องรอเสียงระฆังยกสุดท้ายแล้วครับ
ปล่อยให้เกมมันไหลไปเลยครับ ใครก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้แล้วนะครับ เราทีมงานผู้บรรยายก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ครับให้มันไหลไปเลยครับให้มันไหลไปเลยครับให้มันไหลไปจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามนะครับต้องบอกว่าวันนี้หนาตานะครับน่าชื่นใจแทนโปรโมเตอร์ผู้จัดและก็ทีมงานผู้จัดนะครับ แทนแฟนมวยทุกๆท่านด้วยนะครับ นี่เป็นการรวมใจของคนวงการมวยอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเราเชื่อว่าต่อจากนี้ไปนะครับยังจะมีอีกหลายๆครั้งเลยครับ
ฉะนั้นแล้วครับพี่น้องแฟนมวยครับที่ติดตามอยู่ผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับ ช่วยคนละ1แชร์นะครับ คนดูเยอะๆนี่ ทีมงานผู้จัดก็จะได้มีกำลังใจครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับจะไปรณชัยหรือโยธินครับ
เดี๋ยวดูนะครับ คะแนนใบสุดท้ายนะครับรวมคะแนนแล้วไปไหนครับ รณชัย นั่นแหละครับ ชูมือเรียบร้อยครับชูมือให้กับทางด้านของรณชัยตอรามินทรานะครับ
ผลการแข่งขัน นักมวยฝ่ายแดง
ชนะคะแนนทางด้านของโยธินเอฟเอกรุ๊ปครับ
รณชัยต่อรามอินทราเป็นฝ่ายชนะคะแนน
นั่นแหละครับ รณชัยครับดาวดังวัย 25 ปีจาก จังหวัดอุบลราชธานี
The Red Corner.